แานสาธาชนบ,บริษัททั้งหลายพระเศหน้าก่อนได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับวัดบานุโคแต่ความจริงก็เกี่ยวกับเรื่องเฉพาะที่ว่าจะต้องไปวัดบานุโคที่ต้องพาดพียงเรื่องอื่นไปบ้างก็เพราะว่ามีหนังสือฉบับหนึ่งทึ่งว่าคุณอรุณชยันโตซึ่งไปรองจ้าวาดนำมาส่งให้ ท่านมีหน้าที่ตรวจสอบจดหมายแล้วก็ตอบจดหมายส่งใบโมทนาในจดหมายแจ้งมาว่าเขตส่งที่เขตที่ส่งมาจริงๆเขาประทับตรามาจากสำเสรนในกรุงเทพ,พ <c oughs> ตามจดหมายนี่ดีมากทั้งนี้เพราะอะไรก็อาตมากำลังจะเล่าเรื่องความเป็นมาให้พระทราบว่าคนเราเกิดมาในโลก ความจริงตอนนี้จะพูดเรื่องตายๆกันนะเรื่องตายของงดไปก่อนถ้าทําใจดีไม่ได้ก็ตายไม่ดีเหมือนกันตายแล้วไม่ดีจดหมายฉบับนี้พูดมาดีมากกําลังค้นหาจดหมายที่ก็ด่ามาเตความจริงมันบินร้อยๆฉบับเขาด่าดา่ดามาแต่มาก็เก็บเก็บเก็บเพราะมันได้เศษกระดาษจะใช้ ถ้าความรู้สึกไปยังไงในไม่รับจดหมายก็ต้องตอบว่ามันชินเสรแล้วถูกดา่าเส้ยใจด้านมันชินไม่มีความรู้สึกแต่บังเอิญจริงๆกําลังค้นหาจดหมายดา่าจดหมายด่าอยู่ก็มาเจอจดหมายฉบับนี้ที่ส่งมาพอดีเธอเขียนว่าลงว่าวันที่สิบสิงหาคม2527 ญาณนาวาสิทธิ์หลวงพ่อปานขนานแท้อำเภอเสนาจังหวัดพระนครเสียยุธยาเรียนมหาวิระทาวโลดิงดำเราได้ยินกิตติศัพท์ของเจ้าโด่งดังมากมานานแล้วโดยเฉพาะในกรมทหารในวังและในรุงเทพการแสวงหาชื่อเสียง การแสวงหาชื่อเสียงลาบยศสุขสรรเสริญของเจ้านั้นเจ้าอาศัยบุญบารมีของพ่อปานเป็นสะพานแล้วก็เป็นบันไดในการเดินไปสู่สามก่อคือกินกามเกียดของเจ้าเดี๋ยวขอยาสั่งน้ำมุกหน่อยแล้วก็เรารู้ประวัติของเจ้าได้ดี เราจะกล่าวพอเป็นสังเขปให้เจ้าฟังเจ้าบทมาจากที่อื่นแล้วมาอาศัยอยู่ที่วัดบานมคเ <c oughs> จ้าไม่ได้เป็นคนสนิทสนมกับหลวงพ่อปานเหมือนดังที่เจ้าเขียนโกหกชาวโลกไว้ในหนังสือของเจ้าแต่เจ้าได้บังอาจเอารูป <c oughs> เอารูปจำลองซึ่งท่านได้ทำเอง ไว้กับมือใส่ปีเป็นปีดีเอาไปยำน่ายจ่ายแจกที่ไรได้เงินมาจำนวนมากแต่ก็เจ้าไม่เอาเงินเข้าวัดเจ้าใช้วิธียักยอกไปเป็นส่วนตัวและในช่วงนั้นชีวิตของเจ้าก็มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาผัวพันด้วยซึ่งชาววัดบารุงโคเวลานั้น เขาเรียกเจ้าว่าเจ้าเละ,เละ,เละระความประพฤติของเจ้าตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเจ้ารู้ตัวของเจ้าได้ดีว่าทิ่บากกรรมของเจ้าจะเป็นอย่างไรสาเหตุอะไรเจ้าจึงออกมาจากวัดบันโคเจ้าถูกวิสุขอุบาสิากาฆรวาสขับไล่เจ้าออกมาจากวัดบรนโค เพื่อความโกหกจอมกระล่อนของเจ้าเรายกย่องให้เจ้าเป็นนักโกหกเอกในโลกแต่น่าชื่นใจนะเจ้าระเจ้าจงตั้งใจอ่านให้จบเรามีความหวังดีกับเจ้าจึงเขียนมาเตือนสติแต่มันก็สายไปแล้วเพื่อนเอ๋ยที่เจ้าจะกลับตัวเจ้าทำกรรมใดไว้ย่อมรับผลของกรรมนั้นตถาคตกล่าว เจ้าไม่ใช่พระอาหารหันต์แต่เจ้าประกาศตัวว่าเป็นพระอาหารหันต์เจ้าอ้างอิงว่าพระพุทธเจ้าเป็นปู่ของเจ้าเจ้ากล้าพูดโอทอุริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนให้ประชาชนหลงเชื่องมงายอยู่ความโกหกกะล่อนของเจ้า <c oughs> ดังนั้นเราขอปรับอบัติปรราชิกข้อที่สีแก่เจ้า คือออุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนพระพุทธองค์ทรงอุปมาพิสุผู้ปราชิกว่าอุปมาเหมือนยอดตานยอดด่วนหรือคนคอขาดปิดประตูสวรรค์นิพพานโดยเด็ดขาดอบายภมิสี่เท่านั้นที่จะเปิดประตูรับเจ้าเจ้าฤรระ ไม่มีใครบันดาลให้เจ้าไปอาบายภูมิสีแต่ตัวของเจ้าทำตัวของเจ้าเองน่าเสียดายพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าจงเป็นพิสุ์มาเถิดนั่นแน่คนไม้นั่นแน่เรือนว่างเธอจงนั่งอะไรล่ะจงนั่งขยงเพ่งฌานเจ้าจงนั่งเพ่งฌานไปเถิดแต่ตรงนั้น แต่ตรงถิ่นตรงก่นข้ามกับเจ้าทําตัวเหมือนกับทัพพีที่ไม่รู้รถแกน่นเทจนาสอนเขาแต่ตัวเองไม่ปฏิบัติเจ้าจึงต้องรับผลข้งกรรมแบบนี้เจ้าเละละเจ้าคือคนห่มผ้านเหลืองไม่ใช่พระศินห้าข้อของเจ้ายังไม่มีเลยแล้วเจ้าจะไปรับไปรักษาศินสองยี่ได้อย่างไร เวลานี้จิตของเจ้ามีแต่ความเร่าร้อนรุ่มหลงนั่นแหละอายภูมิสีเปิดรับจะแล้วหวังดีนี่รวมความว่าเป็นจุดหมายของผู้หวังดีสถานที่ส่งเป็นสถานที่ทำการรปรน,นอ่ีที่สามเสนกรรทับตรามาอย่างนั้นนะที่เรื่องนี้มาอ่านเพราะอะไร ก็ว่าสงสารคนเขียนคนเขียนบอกว่าเป็นลูกศิษย์งพ่อปานขนาดแท้ความจริงน่าจะต่อดั้งเดิมลงไปด้วยนะแล้วก็บอกว่าหลวงพ่อปานอำเภอเส้นนาอยธยาต่อตัวเองกับไม่กล้าเขียนชื่อมาและไม่กล้าบอกที่อยู่ความจริงหนังสือฉบับนี้มันเป็นบัตรสนเท่แต่ก็นดาเพื่อนบิณ์สมณเณร ผมเห็นว่าการที่ท่านด่าแล้วด่ามาเป็นบัตรสนเทนี่ถ้าบังเอิญผมเป็นจริงตามนั้นมันก็ไม่อยากไม่มีใครอ่านด้วยนี่นอกจากว่าคุณอรุณซึ่งเป็นรองเจ้ววาดคือเป็นรองเจ้าวาดพระ่าตุทรงเธออ่านคุณอรุณอาจจะรู้หนึ่งองค์รู้ก่อนผมแล้วก็ผมมาออ่านผมก็รู้อีกคนหนึ่ง ถ้าหนังสือถึงผมผู้ฉีกทิ้งก็ไม่ได้ประโยชน์เลยเป็นคำ่ดของท่านผู้นี้ไม่มีประโยชน์เนื่อเพื่อสงเคราะห์ท่านและส่งเสริมท่านให้มีประโยชน์ผมจึงเอาหนังสืออันนี้มาอ่านให้บรรดาพุกท่านฟังว่าตามธรรมดาคนเราเกิดมาเนี่ยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านติโลเกอ,อนินิโตคนไม่ถูกนิทาเลยไม่มีในโลก ท่านผู้นี้ท่านบอกว่าผมเอาหลวงพ่อปานเป็นสะพานอันนั้นจริงเพราะยังไงไงผมก็ต้องเกาะหลวงพ่อปานเพราะปานเป็นบุรพาจารย์ของผมแต่ว่าตอนหนึ่งท่านบอกว่าผมบวชมาจากที่อื่นอาศัยวัดบารโครอยู่ตอนนี้เลยเกิดความเข้าใจว่าท่านผู้นี้ไม่รู้เรื่องจริงของวัดบานมโคเลย ความจริงที่ผมจะบวชหลวงพ่อปานเป็นเจ้าภาพเป็นผู้จัดการท่านพระครูรัตนาพิรมวัดบรนแผนเจ้าหน้าทำบลเป็นอุปชาหลวงพ่อเล็กเป็นกรรมวาจาจารย์อาจารย์เจือเป็นอนุสาวรนาจารย์และก็หลวงพ่อปานให้สิงก่อนตอนให้สิงอันนี้มาตอนหนึ่งท่านบอกว่าเอารูปเหมือนของหลวงพ่อปาน ทำเองแล้วก็ไปแจกไปแจกไปทำการเรืร่อยๆบรรดาประชาชนได้เงินมากเป็นส่วนตัวอีตอนนี้หนักใจหน่อยส่วนตัวเนี่ยผมไม่มีกระเขาอยู่แล้วแต่ความจริงแต่ผมจะหาเงินส่วนตัวมันก็ไม่อยากผมเป็นนักเทศอยู่แล้วนี่ผมเป็นทั้งนักเทศเป็นทั้งนักสวดสงหาเงินเหลือหลายผ้าจีวรก็เยอะได้ปีละมากๆแต่ก็ไม่เคยเหลือแจกหมด อันนี้ก็บอกที่บรรดาพิสุส์ชมาเนวาสุบริการไล่มาก็ไม่เห็นมีใครเขาไล่เมื่อผมป่วยผมไปก็ไม่เห็นเขาไล่ก็มาหากันก็มีคนกลุ่มน้อยเท่านั้นที่แสดงความไม่พอใจแล้วก็มาขอของนิดหน่อยผมไม่ให้ขณะที่ป่วยก็มาขอเครื่องไฟฟ้าจะไปใช้ผมก็ไม่ให้เพอาะเป็นขอสงฆ์เขาก็ไม่ชอบใจ และมีอะไรอีกเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงไอ้วัดวานุโคนี่ไม่มีเรื่องผู้หญิงยุ่งเลยส่วนใหญ่นะแต่มีอยู่คราวหนึ่งผมจําไม่ได้วพราะผมบวชในมัรษาที่สองแลที่สามที่สามจำไม่ได,ตไได้ตอนนั้นมีคนคนหนึ่งบวชแล้วก็ย่องเข้ามุดมุ้งเข้าไป ไปนอนในมุ้งของลูกสาวคนที่มารักษาตัวที่มาจากกรุงเทพพอรุงขึน้นหลวงพอปานทราบจะคนพูดกันก็เรียกไปสอบสวนเงียบๆเมื่าาอทราบาตามความเป็นจริงทั้งเอาเงินให้80บาทบอกไปไปซื้อเครื่องศึกเสียแล้วออกไปจากที่นี่ที่ตอนนี้บรรดาท่านนันหลายอาจจะคิดว่าหลวงพ่อปานเงินเราไมาใช้ ความจริงหลวงพ่อป,ปายทรัพย์สินส่วนตัวของท่านมีที่เป็นคราวาตท่านยังมีอยู่ท่านอาจจะเอาเงินตอนนั้นช่วงนั้นมาใช้ก็ได้ถ้าบังเอิญเป็นเงินถวายส่วนตัวท่านใช้อย่างนั้นก็ไม่ผิดเป็นการทําให้คนอ๋อเป็นการกําจัดคนที่สร้างความเสียหายออกไปจากวัด <c oughs> แล้วก็รายนี้สําหรับเรื่องนี้นะมีเรื่องเดียวที่วัดหงโครเรื่องป้หญิง นอกนั้นก็ไม่มีใครอีกแต่ผมเข้าใจว่าคนเจ้าของบัตรสนเทศนี่รู้เรื่องนี้ดีกว่าคนอื่นเพราะอะไรไหมว่าสำนวนที่พูดมาในบัตรสนเทศนี่เหมือนกับสำนวนของเขาเมื่อสมัยที่เขาบวชถ้าถามว่าผมรู้ตัวไหมก็อันนี้ก็ขอไม่ตอบละมั้งก็มีอะไรอีกผมก็จำไม่ค่อยได้อ่านไป เาว่าโออตริมนุสธรรมอันนี้ก็เป็นเรื่องของชาวบ,บ้านจะได้รู้แล้วเพรฝึกคนได้เป็นแสนแสคนแล้วในการที่เรียกพระพุทธเจ้าว่าปู่นี่ผมไม่เคยเรียกผมเคยบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อผมพระทุกองค์ต้องถือว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าทุกคนแล้วก็อะไรอีกเนาะอ่านไปก็จจำไม่คุ้นได้หนังสือเพื่ออ่านใหม่ๆนะ อีตอนหนึ่งเขาบอกว่าผมอวดตัวไปพระอรหันต์ผมก็เคยบอกกับท่านแล้วว่าผมไม่ได้บอกว่าผมไปพระอรหันต์มีบางท่านพยากรณ์ว่าผมเป็นพระอรหันต์บางบางท่านก็บอกว่าผมไม่ใช่พระอรหันต์เป็นพระผู้ทรงฌานผมก็ปฏิเสธไปหมดแล้วว่าผมไม่ยอมรับทั้งความเบียรหันต์และผู้ทรงฌานให้ทุกคนมีความเข้าใจว่าผมต้องการอย่างเดียวคือบทเพื่อความพ้นทุกข์ มันจะพ้นได้แล้วไม่ได้ก็แล้วกันนี่เรื่องของจดหมายมีเท่านี้นะแต่ผมก็สงสัยเหมือนกันไอจดหมายฉบับนี้มันก็มาพอด,ดีที่ผมเตรียมตัวจะไปวัดบ้านุมโคถ้าหากว่าเขาตั้งใจจะด่าผมนี่ผมไม่สะเทือนหรอกครับถ้าผมเลวตามนั้นผมไม่นำเรื่องนี้มาอ่านถ้าผมเลวตามนั้นจริงๆเรื่องก็ไม่เงียบไปทั้งป่านนี้ เรื่องตั้งยี่สิบสามสปีมาแล้วไม่นงเงียบไม่ได้หรอกครับเพราะเรื่องเลวใหญ่อันนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธถ้าไม่ใช่แก่ตัวแล้วหาโอุตริมนุสธรรมเรื่องชานนิยานต่างๆอันนี้ผมไม่ทราบผมมีอะไรบ้างแต่ว่าพระก็ดีเนนก็ดีอุบาสกบาสิกาก็าดีที่เขามาศึกษาพระกรรมฐานต่างคนต่างได้กัน สำหรับรูปเหมือนรูปเหรียญน้องพ่อป่าน,นั้น้าบอกผมทําขึ้นผมอาจจะทําก็ได้แต่ผมมีสิทธิผมก็มีสิทธิจะทําในเมื่อผมไม่รู้สิทธิอรูปครูบาอาจาราย์ออกมาแจกเกี่ปวกันยังไงไปในเมื่อคนเขามีความเคารพเดี๋ยวนี้ผมยังทําอยู่แต่ว่าสมัยนั้นยังไม่ได้ทําก็บังเอิญไปพบเข้าวจริงๆว่ามีอยู่และผลจริงๆมหาศาลมาก ถึงก็คนเป็นลองกันหลายแบบคราวหนึ่งเดินทางผ่านย้วรายมีญาติโยมคนหนึ่งมาเอาข้าวมาทําบุญก็แจกให้ท่านแต่ถ้าท่็นถวายก็แจกให้ผมไม่ได้คิดสตังค์ขากลับมาไปราชบุรีกลับมาทั้งบกเมื่อเรียกกันใหญ่ทั้งคลองถามว่าเหรียญทองแดงรูปพระปานที่ติดมานะ่ะมีไหมบอกยังมีเยอะ ต่างคนต่างก็เอากันต่างคนก็ต่างก็ทําบุญถามว่าทำบุญเท่าไหร่พืบอกไม่ทราบครัหลวงพ่อไ่ตั้งราคาไว้ทําก็ให้ทําบุญก็ให้จะขอเฉยเฉยก็ให้แล้วก็มีโยงคนที่รับเป็นคนแรกบอกท่านไม่น่าจะให้เฉยเฉยถามว่าทําไมหลังจากท่านไปแล้วเนี่ยไม่มีเรื่องเกิดขึ้นสามเรื่องเรื่องแรกคือพื่ออกไปหลังบ้านเอาเอาเหรียญนี่แขวนก็ต้นไม้ยิงไม่ติดครับ ยิงเท่าไรก็ไม่ออกเบินเบนปืนไปทางด้านอื่นกระสนนัดนั้นตังปังทันทีและบริการที่สองผมเองคล้องเหรียญนี้ไปให้หมอฉีดยาหมอแทงในเขา่าต้องเอาเหรียญออกจากตัวจึงแทงเขา่านีบริการที่สามไม่ว่าเหรียญนี่มีประโยชน์มากลูกผมเล็กๆก,กำลังวิ่งแทงอีกคนหนึ่งก็เกรงว่ากาจะมีอันตรายจากอย่างอื่น ท็ไปพ่องคอแกไว้ก็พอดีวันหนึ่งจะไปพายผ่านตกน้าพอดีก็ว่ายน้ําไม่เป็นลอยไปนู่นหน้าบ้านโน่นันชี้ให้ดูห่างไปประมาณสองร้อยเมตรก็บังเอิญเด็กนอนหงายไม่ตายพราเรื่องอัศจรรย์อย่างนี้ครับเจ้าบ้านเขาก็มาถามผมเอาเหรียญนี่ให้ดูเหรียญนี้เด็กอยู่ที่คอเด็กแล้วหมอคนที่ฉีดยาก,ก็มายืนยัน โลกวาวันนั้นมีเหรียญยุ่สองพันเกือบหมดมึงมั่งกูมั่งมึงมั่งกูมั่งหมดเกือบหมดบางรายมาคนเดียวขอไปสิบอันทำบุญเผื่อลูกเผื่อล้านท่านถามว่าเท่าไรผมบอกไม่ต้องรับไม่ตั้งราคาคนนั้นเผื่อสิบบอกท่านสักอง์ละสามสิบาทก็ดีก็เลยบอกว่าอย่าตั้งราคาใดโยมเป็นของหลวง่ปานท่าน นี่ความจริงไม่ได้แก้ตัวบอกความจริงให้ฟังด้วยการฟังเรื่องนี้ท่านฟังแล้วก็อย่าไปโกรธคนพูดนะคนด่ามันนี่ดีมากผมต้องขอชมเชยแต่น่าเสิ้นาดว่าท่านไม่ได้เขียนชีอของท่านมาผมขอให้สันสมยาธ่านว่าท่านนี้คือว่าคุณแอบด่า คำว่าคุณแอบดา่าไม่ได้มาทิ้งชื่อคนคือแอบแอบดา่าไม่ด่าตัวหน้าด่าไม่แล้วก็แอบไม่ไม่เห็นไม่ให้รู้ไม้แต่กระตั้งชื่อกันจริงว่าความต้องการของคนแอบดา่านี่จะด่าผมจะทําลายผมและทําลายวัดบรนงโคถ้าใจคิดว่าผมจะไปแย่งทรัพย์สินที่วัดบรนงโคก็คเป็นไปไม่ได้ การไปวัดบรรุโคของผมเที่ยวแรกหมดเงินไปคิดแล้วทั้งหมดประมาณหมื่นบาทเศษมันเสียแล้วผมก็ต้องเสียรายได้ทางวัดที่ญาติโยมพูบริษัทมาทําบุญวันนั้นก็ไม่ได้ต่อไปถ้าวันที่25่ห้าพฤศจิกายนจะหนักกว่านั้นมากขบวนอาจจะใหญ่ว่าเดิมตั้งหลายเท่าอาจจะเกินสิบเท่าเพราะนดาลูกหลาของผมมาก ทุกคนก็อยากเจอมักมัจการวัดบรรลุงโคเพ,พราะน้องักการพ่อปานที่วัดบรรลุงโคเองอยากจะเห็นวัดถ้าผมมีความเข้าใจว่าจดหมายฉบับนี้ท่านบรครูให้ใครเขียนด่ามาแล้วผมก็ไม่ไปแล้วประโยชน์จะเป็นไงวัดบรรลุงโคขาดไรายได้ผมก็ยังเพิ่มไรายได้ตามปกติของผมอยู่ผมอยู่วัดนี้ญาติโยมมาก็ไม่เสียกำลังใจแต่ว่าเข้าใจว่า ผู้เขียนจดหมายนี้ไม่ได้มีเจตนาจะด่าผมตรงการด่าแบบนี้ท่านก็ไม่รู้จักผมซะด้วยสิท่านบอกว่าผมบวชมาจากที่อื่นแต่ความจริงไม่รู้เรื่องของผมเลยผมบวชวัดบ้านังโคท่านยังไม่รู้เรื่องเรื่องอื่นท่านจะรู้ได้ยังไงอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องท่านใหญ่เข้าใจได้ดีและรู้ดีของอื่นคือการมุดมุง เข้าไปหาลูกสาวคนที่มารกษาตัวที่วัดบวงโคอันนี้ท่านจะรู้ดีมากจนท่านหลวงพ่อปานสั่งให้ศึกออกไปให้เงินแปดสิบบาทให้ไปซื้อเครื่องศึกแล้วก็ศึกเสียแล้วก็ศึกตามคำสั่งถ้าว่าจะไปทีฟังแล้วผมไม่โกรธเพราะอะไรเพราะว่าผมกำลังจะหาจดหมายด่าผมไม่รับจดหมายด่าแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงไ นี่ทุกองค์ต้องพยายามนะอย่าลืมว่าผมเนีเขาใช้หยเสียงดอดด่าตัวหน้าผมยังนิ่งได้แต่ว่าหนาด่ามากๆก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าการใช้จดหมายด่าเนี่ยมันชินมีคนที่คิดรับมาแล้วจากจะมาอยู่ที่นี่เกินกว่า200ร้ฉบับด่าตรงๆแบบนี้ ผมอ่านที่ไรผมก็ยิ้มทุกทีได้เศษกระดาษไปใช้กำลังใจของเราต้องวัดเขาด่ามาแล้วก็ต้องดูตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามัติโลเกอานินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกนินทาไปสังสาคือ้นชวันนั้นนินทาเราสังเสริญเป็นธรรมดาของชาวโลก เราจงอย่ากโกรธคนนินทาแล้วก็อย่าดีใจเพื่มใจเกินไปสำหรับคนสรรเสริญทั้งนินทาและสัรเสริญไม่ได้มีประโยชน์กับเราเลยหมายความเข้านินทาเราว่าชั่วแต่เราไม่ได้ชั่วตามเขาอย่างจดหมายฉบับนี้หนังสือที่คุณแอบด่าส่งมาให้ชื่อว่าคุณแอบด่านะไม่ใช่ชื่อคน แอบแอบด่าแล้วก็ส่งมาอย่างนี้อ่านแล้วก็น่าหัวเราะมากกว่าน่าเสียใจเริ่มต้นพับท่านบทมาจากที่อื่นอาศัยว่าบรัรงโคอยู่ท่านที่พอใจแล้ว <c oughs> แล้วก็ท่านด่ามาแล้วก็ดูเราชั่วตามนั้นไหมถ้าชั่วตรงไหนปรับปรุงใจตัวปรุงกาย,ย,ใ,ยาให้ดีย้ายชั่วไปอีกต้องชมคนด่าว่าเขาติเราเขาเตือนเราให้ตัง้งความดี ให้ทรงความดีไว้แต่ว่าถ้ามาเอินเราดีเราไม่ชั่วก็จงอย่าโกรธพูดดา่าพูดด่าเขาด่าว่าชั่วแต่เราไม่ชั่วเราก็ไม่ได้เลวตามคำกบโพูดถ้าเราเลวเ็าชมเราว่าดีเราก็ไม่ได้ดีตามคำกบโพูดที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความดีหรือความชั่วอยู่ที่การปฏิบัติฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนพิสุทธิ์สำเน,นยนิย่โยมพุทธบริษัท ฟังข่าวเล็กน้อยนี่แล้วจงอย่าสะเทือนใจความจริงคิดว่าท่านผู้นี้คุณแอบด่านี่คุณแอบดายคจ้องด่าเงียบๆเ,เข้ามาส่งผมโดยเฉพาะเข้าใจว่าจะไม่พอใจวัดบันโคลทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นการตัดลาบลิศรอนกันอย่างหนักสำหรับผมถ้าถูกด่าผมยับยั้งผมได้สตัง ได้สตางค์ตอนไหนผมไม่ไปผมก็ไม่ต้องจ่ายไอ้เงินที่ไม่ต้องจ่ายเป็นเงินได้เตือนพิจิกาได้อย่างน้อย,อยจริงๆขบวนของเราขาบวนทั้งหมดจริงๆจ,จ,จะต้องจ่ายเกินกว่าแสนบาทคนที่มีรถนำรถไปบ้างคนที่ไม่มีรถเหมารถไปทั้งหมดคิดรวมแล้วต้องเกินกว่าแสนบาทเป็นค่าใช้จ่าย แต่ว่าถ้าไม่ไปเอาเงินเคยเอาแสนบาทมารวมกันวัาที่วัดท่าสง mm hmm. ก็จะมีเงินมากขึ้นแล้วนอกจากนั้นเงินที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทมาทุกวันมาถวายเพื่อการก่อสร้างสังฆทานก็ตามทางวัดยังขาดไปเยอะผมมั่นใจว่าวันนั้นทางวัดขาดเงินไปหลายหมื่นบาทแต่ว่าผมก็ย้มจะขายก็ไม่เป็นไรทั้งนี้เพราะว่าเป็นการสนองความดีของครูบาอาจารย์ นี่ก็เป็นการสนองการตั้งใจดีข้มันดาท่านพุทธบริษัทที่ต้องการรมัสการหลวงพ่อปานถึงที่วัดถึงแม้ว่าหลวงพ่อปานจะมาอยู่จะสถานที่นั้นเป็นสถานที่ท่านสร้างเป็นสถานที่ท่านบวชอยู่เป็นสถานที่ท่าน,นรามรณะเป็นอนุสรณ์ความดีรวมความว่าจดหมายนี้เป็นจดหมายดีขอขอบคุณคุณแอบดา่า ขอให้เชื่อ่ว่าคุณแอบด่านะไม่ใช่ด่าตัวหน้าได้เกรงใจว่าคุณแอบด่านี่ยแกจะได้รับผลน้อยไปด่ามาเงียบเงียบ้มฉีจดหมายก็เสียเปล่าก็เลยเอาจดหมายมาอ่านให้ท่านฟังว่ากาลังใจของคนในโลกนี้เป็นอย่างนี้ทุกคนยังคิดว่าขึ้นเชื่อว่าชาวโลกมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเดือดร้อน ถ้าเราไปหลงโลกคิดว่าเราจะมีความสุขเราก็จมปลังไม่แต่ว่าจมไม่ลงจงคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของธรรมดาแล้วก็วัดกำลังใจว่าผมถูกด่าเอาคำด่ามาอ่านให้พวกคุณฟังคุณมีความรู้สึกยังไงถ้าคุณเป็นผมคุณจะมีความรู้สึกยังไงคุณอาจจะคิดว่าต้องแก้แค้น ถ้าแก้แค้นเนี่ยมันเพิ่มอารมณ์เล่าร้อนนะาอารมณ์เราคิดแค้งคนอื่นอยู่เพียงใดกําลังใจเราไม่มีความสุขการแก้แค้นไม่ใช่แก้แค้นส่วนตัวบุคคลผู้ดา่าขอให้สัญญาชื่อว่าคุณแอบดา่าถ้าคุณจะแก้แค้งคุณทราบนะคุณแอบด่าคุณอยู่ที่ไหน <c oughs> คุณแอบดาส่งหนังสือที่สถานีแท้ที่ไปนีสมเสนเนี่ยตัวจริงๆอยู่ที่ไหนแต่ว่าตัวจริงๆเดิมทีเดียวอยู่บ้านหมอ้ออังก็ไม่ถูกบ้านหม้อสมัยนั้นไฟไหม้ไปหมดแล้วอาจจะไปอยู่สมเสินสีพญาสีกักพยาสีอะไรก็ได้ทั้งนั้นที่ไหนก็ได้แต่คุณแอบดาจริงๆมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงคุณก็ยังไม่รู้จัก เมื่อยังไม่รู้จักไม่แต่ตัวไม่แต่ชื่อเราก็ไม่รู้จักเราจะไปแก้แค้นที่ไหนถ้าคิดจะแก้แค้นมันก็อย่าเพิ่มความแค้นเว็นการรักษาความแค้นผูกความแค้นให้มากขึ้นวิธีแก้แค้นคือต้องทําลายเหตุของความแค้นนั่นคือกิเลสได้กะโทสาวิธีทําลายความแค้นในย่อยยับไปก็คือคิดว่ามันเป็นธรรมดาของชาวโลก เราต้องดูพระพุทธเจา้าพระพุทธเจานะ้าน่ะทรงเป็นอาชาติยะมนุษย์เป็นพระพุทธเจา้าแทๆ้ๆอย่างถูชาวบ้านเขาดา่าคนที่อาศัยพระพุทธเจา้ากินดา่าพระพุทธเจา้าอย่างสุภิยะปรีภาชกอาศัยพระพุทธเจา้ากินแทๆ้ๆพระพุทธเจา้าไปไหนก็ติดตามไปพระบิณฑบาตก็เดินตามพระชาวบ้านก็ใส่บาตรด้วยแกยังนั่งดา่าพระพุทธเจา้าได้ตลอดคืน <c oughs> แล่คนประเภทนี้จะถืออะไรเป็นสาระเพราะพุทธเจ้าฟังแล้วพวกก็ไม่ทรงโกรธพระเสเถือนใจมกากราบทูลพระพุทธเจ้า,ารทรงทราบจิ่งได้ทรงยับยั้งว่าอย่าสนใจคำมินทานและสรรเสริญวางทิ้งไปพิจารณาดูตัวเราว่าคำด่าของเขาอันไหนบ้างที่ตรงตามความเป็นจริงอย่างที่คุณแอบด่ามานี่ มองแล้วไม่เจอความจริงสีกอย่างใช่ไมเสถียรอะไรเรื่องผู้หญิงยิงเรือนี่ผมยกยอดแต่คนอาจจะเข้าใจว่าผมไปยุ่งกับผู้หญิงก็ได้แต่ใครมาใครไปผมถือเป็นกันเองเสมอถิมพูกเดียวกันแต่กําลังใจของผมอีนั่นหนึ่งใครจะทราบถ้าผมยุ่งจริงๆผมรวยจริงๆก็คงจะไม่อยากจนอย่างนี้อย่างเวลานี้ พขออกจากวัดไปไหนเพราไม่เคยมีเงินม,มีเงินติดตัวไปมากอย่างเก่งจริงๆเวลาที่ย้ายออกมาจากวัดมโคมาป่วยเขามีตังค์มา20บาท20บาทเท่านั้นเองเป็นเงินก้นถุงอารมันดาเพื่อนพู้ถวายสัทวรวมความมาทุกคนเลิกอย่าไปสนใจกับคำดา่าพิจารณาความดีของชวมชั่วของตัวเองดีกว่าเสียงพ้องว่าแย่จมูกก็คัด หวัดก็หนักขอ,อยุติวระเรเพียงเท่านี้ก็ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรนดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนวิสุทธิสมณีกรับฟังทุกท่านสวัสดี